สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพต้อนรับการประชุมเอเปค สองพันยี่สิบสอง บนทางด่วน แต่ภาพดังกล่าวนั้นเป็นป้ายที่มีการสะกดผิดคือ Welcome to เอเปค สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตกตัว E ไปหนึ่งตัว ที่ถูกต้องคือ Welcome to เอเปค สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าสะกดผิดไม่พอภาพทน นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าสะกดผิดไม่พอภาพธงด้านล่างยังเป็นของการประชุม จี ยี่สิบ ที่อินโดนีเซียอีกด้วย ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักถึงการทำงานที่ไม่รอบคอบ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยขอชี้แจงว่าป้ายที่มีตัวอักษรตกหล่นเป็นป้าย วี เอ็ม เอส แบบ Full แอล อี ดี ที่ติดตั้งบนทางพิเศษฉลองรัฐเพียงบางป้ายเท่านั้น ซึ่งการทางพิเศษได้ดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วทันทีที่ตรวจพบตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนป้าย วี เอ็ม เอส ของทางพิเศษที่เหลืออีกเจ็ดสายทางมิได้มีข้อผิดพลาดแต่อย่างใด การทางพิเศษต้องขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาณโอกาสนี้ ด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลบอกว่าจากกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพป้ายปรับเปลี่ยนข้อความ วี เอ็ม เอส บนทางพิเศษฉลองรัฐที่ขึ้นข้อความต้อนรับการประชุมผู้นำเอเปคแล้วมีข้อความบางคำมีตัวอักษรตกหล่นนั้นการทางพิเศษแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลพื้นที่แจ้งว่าจุดที่มีตัวอักษรตกหล่นนั้นเป็นป้าย วี เอ็ม เอส แบบ Full แอล อี ดี ที่ติดตั้งบนทางพิเศษฉลองรัฐบางป้ายและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการแก้ไขทันทีที่ตรวจสอบ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการแก้ไขข้อความที่ตกหล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับขออภัยที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นและได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอีก ดังนี้จึงขอความร่วมมือประชาชนงดการแชร์ภาพข้อความที่ตกหล่นเพื่อร่วมรักษาภาพลักษณ์ที่ดีในช่วงสัปดาห์การประชุมผู้นำเอเปกระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้นโยบายทุกหน่วยงานบูรณาการการทำงานเพื่อเตรียมการทุกด้านสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ ยี่สิบเก้า ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในส่วนของการคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมปฏิบัติภารกิจให้สอดคล้องตามแผนของคณะอนุกรรมการด้านพิธีการและอำนวยการและคณะอนุกรรมการ ในด้านการรักษาความปลอดภัยและการจราจรโดยมีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้นที่สำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมมีทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเข้าร่วมเพื่อปฏิบัติภารกิจ สี่ ด้าน ประกอบด้วยด้านทางบกเช่นตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในเส้นทางการเดินทางของผู้นำบุคคลสำคัญและคู่สมรสการประดับธงเอเปกและป้ายเวลคัมตามสายทางที่อยู่ในเส้นทางการเดินทางของผู้นำตรวจสอบและบริหารควบคุมโครงการก่อสร้างที่อยู่ในเส้นทางการเดินทางของผู้นำให้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวก ภารกิจทางน้ำจัดเจ้าหน้าที่พร้อมเรือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติกับกองทัพเรือและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการรักษาความปลอดภัยทางน้ำและการจัดระเบียบการจราจรทางน้ำ ภารกิจด้านทางรางเช่นปรับเวลาการเดินรถไฟในเส้นทางที่ขบวนรถยนต์ของผู้นำเอเปคและคณะผ่านพร้อมกับวางมาตรการรักษาความปลอดภัยบริเวณสถานีรถไฟใกล้เคียงสนามบิน และภารกิจด้านอากาศเช่นสนับสนุนการปฏิบัติการตามแผนต่อต้านอากาศยานไร้คนขับของกองทัพอากาศการจัดพื้นที่จอดณท่าอากาศยานต่างๆ